ได้อะไร
เดี๋ยว
ได้อะไร
ทำไมตกลุกตรงไหน
ทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวมึงเอากูมาทำอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหากูก็หายหมดเลยเนี่ย
ถ้ามาแบบนี้มายากลใช่ไหม มายากล
ต้องมา
ไปศึกษาจากที่นิวซีแลนด์
ครับ
7 ปีที่นิวซีแลนด์7 ปีเต็มๆคนนี้
ครับ
7 ปีเต็มๆที่นิวซีแลนด์
ไปเรียน
ติดคุก
10 ปีที่ยะลา
โอ้โห ไปฝึก
ไปขายลองกอง
เปิดแต่
จับตาดูดีนะครับท่านผู้ชมนับหนึ่ง นับสอง นับสาม โอ้โหปรบมือครับ
คนเบื่อคนบ่นเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
มันเอาของกูไปหมดแล้วร้องอะไรก็บอกว่าพูดจริงๆแล้วกูเตรียมมาก็อันเดียวไงก็จำได้แค่อันเดียวแล้วก็เลยไปเพี้ยนแล้วก็เอาไปไปก็บอกเลยว่าวันนี้เรื่องมันอารมณ์นี่นั่นสบายใจสบายใจมาทั้งทีแล้วมาคืนนี้ไปด้วยไหมนั่นจะให้มันดีๆคืนนี้ไปกับพี่ไหม
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นรักเมียเราชูเมียเราให้เราต้องลงไม่ค่อยโซสมเป็นเมียของเราเราชาก็เอาก็เอาเย็นก็เอาพี่เมียน้องเมียข้าเมียเราก็เอา ตายแม่ยายกูก็เอาแม่ยายใจกล้าแก้ผ้าให้กูเอา
คนเบื่อคนบ่น
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
เกี่ยวข้าวกันมากันนักเกี่ยวข้าวกันมากันนักเรามานั่งพักที่งานเฮเฮลเอาเฮลเฮล
ตามเพชรจะอยู่ที่พัก
ตาเพชรเขาเหลียงเขาผักยายพัดเขาบ่นเขาเผ็ด
เฮล
เอาเฮลเฮลตาเพชรโกรธจะพัดตาเพชรโกรธจะพัดยายพัดไปยัดข้างเพชรเฮลเอาเฮลเฮลตาเพชรโกรธจะพัด
ตามเพชรโกรธจะพัด
จากตาพัดไปเย็ดข้างวัด
เฮ้ย พอทะลุ
เฮ้ย
โอ้โหนะฮะ
อันนี้ใช่คุณไบร์ทไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ที่เปิดฝาโออิชิเลยหลอกแม่ยายเนี่ย
ผมโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเจียนตัดเขาแจกทุกอย่าง
วงการตลกมีวันนี้ได้เพราะใคร
เพราะเขา
คนอื่น ร้านเหล้าต่างๆมากมายมีรายได้ทุกวันนี้เพราะใคร
เพราะเขา
คนอื่น ที่พวกคุณมีกินมีใช้วันนี้ได้เพราะใคร
เพราะเขา
คนอื่น และที่ตำรวจลงร้านเหล้าทุกวันไปไถตังชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเพราะใคร
คนอื่น
เพราะมันนี่แหละ
นี่
หลังจากนี้เราก็จะเล่นประจำ
ปิดบันทึกเทปจับตลก
จับตลกมาใส่ตลับนะครับเพราะมึงพูดเองเลยไหม
ครับ ให้ จับตลกมาใส่ตลับ
เพราะเราจะทำให้คุณได้ขำกันตลอดแน่ นะครับอะไร
เขาบอกว่าผู้หญิง
โอ้ไม่จบไม่ดิ
เนี่ย
ขี้เหร่ก็ชอบใจรูปหล่อ ผู้หญิงอ้อนล้อชอบผู้ชายเอาใจ ผู้หญิงปากไวชอบผู้ชายขี้เอาส่วนผู้หญิงขี้เมาชอบเอาทุกคน
เฮ้ว่าแต่เป็นที่เมา
เขาบอกว่าคอแข็งเหล้าขาวคอยาวเหล้านอกคอกระจอกกินไวน์คอสบายกินโค้กคอสกปรกกินได้ทุกยี่ห้อครับ
เฮ้
เหล้าเขาเรียกเป็นกบ นมเขาเรียกเป็นเต้า เด้าเขาเรียกว่าหื่น อะไรวะ
โอเค เอาแขวนแขวนแขวนแน่แน่แน่
โอ้ยมายากเลยเนี่ยเอาไปหมดเลย
พี่จะเล่นอะไร